มากอีกไหมสำหรับรางวัลที่ได้มา
จริง ๆมันช่วยนะมันมันก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าเหมือนงานที่เราได้รับงานงานที่เราทำไปอะไรเงี้ยมันเป็นที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะวันหนึ่งมันเหมือนมีคนบอกว่า เอ้ยแบบ เหมือนรู้สึกได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราผมเป็นคนที่แบบกลัวการแสดงมาตลอด
อืม อืม
แล้วเคยเคยให้คนอื่นเล่น เอ็ม วี ให้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไม่กล้าอะไรเงี้ยเหมือนตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการบอกว่าเออเฮ้ยเราทำได้นะเว้ยอะไรเงี้ย
เออ การที่คนอื่นเห็นคุณค่าความสามารถของเจฟในเรื่องของการแสดงความทำให้เรา
ครับ
fulfill ขนาดไหน
เออผมว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็น เหมือนน้ำที่มันหล่อเลี้ยงในในในงานในจิตใจเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันมีความอยากที่จะทำงานชิ้นต่อไปแล้วอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่ามีความภูมิใจมาก
เราเรียนใจ อ่า แสดงว่างานเรื่องการแสดงต่อไปเจฟก็จะต้องไปไม่ทิ้งไปต่อด้วย
ก็มีไปต่อแน่นอนครับผม ก็จริงๆ ปลายปีหน้าก็จะมี Happy Ending ที่เรา produce เองด้วยใช่ครับ
อ่าฮะ นั่นก็เป็นงานที่เราตั้งใจอยู่แล้วตั้งแต่ตอนว่าจะมาทำ
ใช่ ใช่ครับผม
พอมันได้รางวัลการันตีแบบเนี้ยงานต่อไปแสดงครั้งต่อไปเนี่ยมันจะกดดันมากขึ้นไหมคะเจฟ
ผมว่า คืองานทุกชิ้นผมผมว่ามันไม่กดดัน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คือตัวละครทุกตัว ถ้าเราทำการบ้านกับเขาแล้วเรียบร้อยเรารู้สึกว่าเราทำออกมาได้ดีที่สุดในเวลานั้นแล้ว มันก็คือดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยสำหรับเราไม่ต้องไปห่วงว่า feedback มันจะดีไม่ดีอะไรเงี้ยดีกว่า เพราะงั้นอาจจะกดดันตายอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
คุ้มค่ากับแรงกายแรงใจที่ทุ่มเทไปกับผลงานชิ้นนี้ไหมเจฟกับสิ่งที่ได้มา
ก็ทุ่มเทสุดๆครับผม
อ่า
ก็ในในทุกๆอย่างที่เราวาง detail ไว้อะมันก็
อืม
เหมือนแบบ เออมัน pay off จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราทำการบ้านกับมันหนักมากวิมานหนามใช่ไหมพี่
อืม วิมานหนามใช่
เออเราทำการบ้านกับมันหนักมาก
เจฟทุ่มเทมาก
เราอยู่กับทองคำแบบเป็นเดือนๆอ่ะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันแบบ
อืม
กดดันอะไรเงี้ยเออใช่ครับผม
อืม เจฟคิดไหมว่าวันนั้นที่เราทุ่มเทไปอ่ะมันจะมาสู่มาถึงวันนี้ได้
ไม่ไม่ไม่คิดเลยคิดว่าแบบ เราแค่อยากทำงานที่ดีเฉยๆอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันมันก็เหมือนเฮ้ยมันก็เหมือนแบบ ได้ได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณแล้วก็หวังว่ามันจะ
อ่า
inspire ให้ใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนผมที่แบบเฮ้ยเราเล่น acting ไม่ได้หรออะไรเงี้ยเหมือนได้
อ่า
inspire จากตรงนี้ว่าเฮ้ย
อ่า
เราแค่กลัวหรือเปล่าหรือว่าเรายังไม่ได้ลองทำดูอะไรเงี้ย
อืมมันเป็นเครื่องการันตีว่าเจฟเป็นคนที่แบบครบเครื่องจริงๆทั้งร้องทั้งการแสดงมันเหมือนกับว่าเอ้ยอยู่ในคนเดียวได้ได้
ครับ เออ
สุด
ผมว่า sense ของการ storytelling มากกว่าที่ผมรู้สึกว่าผมชอบกับมันมี
ๆอืม
passion กับมัน เราชอบอะไรเราทำอะไรแล้ว แล้วรู้สึกมีความสุขอ่ะมันก็จะพาเราไปสู่งานดีๆเองเวลาเรา obsess กับมันมาก
ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราไม่กล้าแสดง แต่พอณวันเนี้ย เรียกว่าการแสดงมันค่อนข้างโดดเด่นเลย เรียกว่ามันเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเราไหมคะเจฟ
เออ
ๆ ผมก็มองมันเป็นความสำเร็จนะ แล้วก็ภูมิใจกับมัน enjoy กับมัน แต่ว่าก็พอเรา enjoy กับมันเสร็จแล้วเราก็ทิ้งมันไว้ก่อน แล้วก็ไปงานต่อไปอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า หลายคนมองว่าเจฟเป็นหนึ่งในนักแสดงไม่กี่คนดาราศิลปินในเมืองไทยไม่กี่คนที่ได้ทั้งร้องทั้งแสดงทั้งเป็นนักร้องทั้งเป็นนักแสดงที่แบบเออทำได้สุดยอดหมด
ครับแต่จริงๆก็มีหลายๆคนนะ ผมก็ภูมิใจแหละมันเป็นงานที่ เหมือน งาน งานแสดงกับงานเพลงค่อนข้างยากตรงที่ว่างานเพลงมันต้องเป็นแบบตัวเรามากที่สุด ส่วนงานแสดงต้องเป็นคนอื่นได้มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างยากครับ
เจฟมันตัวอะไร
อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยอะไรอะเมาอะไรกันอะ
<laughs> เมา
อ๋อโอเคครับ
โอเคเจฟล่าสุด ก็มีปรากฏการณ์การเล่นคอนเสิร์ตบนรถไฟฟ้า
ครับผม
เออเป็นไงบ้างเป็นครั้งแรกไหมที่บนเวทีอยู่บนรถไฟฟ้า
คือเรารู้สึกว่า เออ เราจะทำยังไงดีวะเวลาที่ขึ้นไปมันจะมันจะอึดอัดไหมเพราะว่าเขาอยู่ในระยะที่ปกติเราเล่นคอนเสิร์ตก็จะแบบกว้างๆ
อ่า
ใช้พื้นที่
เออ
อันนี้มันใกล้แบบ
เหมือนประชิดเลย
จิ้มได้อะเออ
เออ
แต่ว่าคุณสาวน่ารักมากต้องบอกว่าเขาก็ให้ space แล้วก็เขาก็คอยพยายามหลบผมนะฮะ
อืม
ไม่ให้โดนตัวเพราะว่าคือแบบเขาก็ค่อนข้าง respect ในพื้นที่เรา ถ้าเราไม่ได้แบบจับตัวเขาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบพยายามป้องกันตัวเองจากตัวเราด้วยอะไรเงี้ยก็เป็น
อ่า เออ
safe zone ที่เออบางทีพอเราได้เล่นอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีเหมือนกัน
กลายเป็นมีมว่าแบบศิลปินอย่าใกล้แฟนคลับมากค่ะ
มาก
ใช่ครับ เขาไม่ชกก็ดีแล้วนะฮะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยชก
เออ
ซะหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเออ
ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่ง
ครับ
ประสบการณ์ใหม่
เออมีประสบการณ์ไง
สำหรับเราประสบการณ์
ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับเรา
อืม
เป็นการเราได้ขึ้นรถไฟฟ้าเหมือนพวกเราเราแล้ว
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าไม่ได้นั่งรถไฟฟ้ามานาน
เออใช่
อ่า
แล้วได้มีโอกาสก็ไม่ได้นั่งอยู่ดีเพราะยืนเล่น
กำลังถามพอดี อ่า
เออ ก็แต่ก็สนุกดีได้โหนราวได้แบบเหมือนแบบ
อืม
feel feel musical ที่แบบหมุนหมุนบนเสาจับห่วงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าสเกลการทรงตัวเราโอเค
ก็ออกมาจากรถไฟฟ้าก็ยังทุกวันนี้โลกยังหมุนอยู่ครับผม
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่แบบใกล้ชิดแฟนคลับเลยนะคะเจฟ
ครับผม โอ้ใกล้มากเป็นครั้งแรกที่เราร้องต่อหน้าแล้วแบบบางทีแบบไม่ต้องใช้ไมค์เขาได้ยินเสียงสดเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีก็
อ่าเออ
high note อย่างเงี้ยก็คือดังเพราะว่ามันมันอยู่ใกล้มาก
อ่า เออ อย่างโชว์แบบนี้มันจะมีอะไรที่มากกว่านี้อีกไหมสำหรับเจฟอะที่แบบอุ๊ย
ก็ต้องรอดูในอนาคตนะ มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกอีกนิดนึงก็คือขี่หลังกันเล่นแล้วอ่ะเออ
เออ เออ
ครับผม
เจอเชลมาทุกรูปแบบแล้วเราเตรียมตัวเตรียมใจไงกับการโชว์ครั้งนี้เออเราต้องเตรียมอะไรแบบว่าเออความพร้อมที่จะ
ครับ เออผมว่าเป็นเรื่องของการ perform มากกว่าในที่แคบว่า
อ่า เออ
เราจะเล่นยังไงไม่ให้เหยียบเท้าเขาอะ
อ่า
เออเพราะว่าเป็นอะไรที่กลัวมากแต่เขาก็เก็บเท้าของเขาอย่างน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ perform ไงให้มันแบบ ครบรสว่าเราก็จะพยายามแบ่งเวลาให้ทุกๆโบกี้เท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ย ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ